ริสกียามเช้า กล่าวหลังละหมาดซุบฮี ริสกีคือสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูตะอาลา มอบให้กับมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลาย ซึ่งมันไม่ได้หมายถึงปัจจัยยังชีพอย่างเดียว มันรวมถึงอาหารทั้งทางสมองและทางจิตใจ สิ่งที่เรากลัวที่สุดคืออัลเลาะห์ไม่พอพระทัยและตัดริสกีของเรา ไม่ว่าจะทางใดก็ตาม เพราะถ้าใครก็ตามที่หมดริสกี นั่นหมายถึงพระองค์ให้เรากลับไปสู่ความเมตตาของพระองค์ เช้านี้คุณอยากได้ไหม ความรู้ที่มีประโยชน์ ริสกีที่มากมาย อามานที่ถูกตอบรับ มีรายงานจากอุมมูสลามะรอดิยัลลอฮุอันฮา ว่าท่านนบีสอนลั่นลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวหลังจากละหมาดซุบฮีว่า คำอ่านอัลลอฮุมะอินนี อัตอนุกาอินมัน นาฟีอัน วาริกอน วาซีอัน วะอามาลัน มุตะกออบะบะลัน ความว่า โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงประทานให้แก่ฉัน ซึ่งการมีความรู้ที่เป็นประโยชน์ และการมีริกีที่มากมาย และการมีอามานที่ถูกตอบรับด้วยเถิด บันทึกโดยอมัดเลขที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าสิบหก และอิบานุมายะเลขที่ เก้าร้อยยี่สิบห้า เช้านี้ขอจากอัลเลาะห์ผู้ให้ที่แท้จริงกันดีกว่า อัลฮัมดุลิลละ ที่มาบทความอิสลามเฮาส์ ริสกียามเช้า กล่าวหลังละหมาดซุบฮี ริสกีคือสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูตะอาลา มอบให้กับมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลาย ซึ่งมันไม่ได้หมายถึงปัจจัยยังชีพอย่างเดียว มันรวมถึงอาหารทั้งทางสมองและทางจิตใจ สิ่งที่เรากลัวที่สุดคืออัลเลาะห์ไม่พอพระทัยและตัดริสกีของเรา ไม่ว่าจะทางใดก็ตาม เพราะถ้าใครก็ตามที่หมดริสกี นั่นหมายถึงพระองค์ให้เรากลับไปสู่ความเมตตาของพระองค์ เช้านี้คุณอยากได้ไหม ความรู้ที่มีประโยชน์ ริสกีที่มากมาย อามานที่ถูกตอบรับ มีรายงานจากอุมมูสลามะรอดิยัลลอฮุอันฮา ว่าท่านนบีสอนลั่นลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวหลังจากละหมาดซุบฮีว่า คำอ่านอัลลอฮุมะอินนี อัตอนุกาอินมัน นาฟีอัน วาริกอน วาซีอัน วะอามาลัน มุตะกออบะบะลัน ความว่า โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงประทานให้แก่ฉัน ซึ่งการมีความรู้ที่เป็นประโยชน์ และการมีริกีที่มากมาย และการมีอามานที่ถูกตอบรับด้วยเถิด บันทึกโดยอมัดเลขที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าสิบหก และอิบานุมายะเลขที่ เก้าร้อยยี่สิบห้า เช้านี้ขอจากอัลเลาะห์ผู้ให้ที่แท้จริงกันดีกว่า อัลฮัมดุลิลละ ที่มาบทความอิสลามเฮาส์